เอวเมสุตังเอกัางสัมพยังพรกวาพาลานาสิยังวิหารติอิศิปตัตตเนมิฆาทาเยตตาลโกพรกวาปัญจวคีเยพิขูอามันเตสิเทวเมพิกเวอันตาปักพชิตเตเชนะนาเสวิตาโพตัปพาโยจายังกเมสุกมามสุขันลิกา นุโยโคหิโนคัมโมโปทุชานิโกอนาナิโยอアナถะสันิโตโยจายังอัตะกิละมัธานุโคโคทุโคาナิโยอアナถะสันิโตเอเตเตพิกขเวอุโพอันเตอนุปะคัมมะมาชิมาปฏิปทาตถาคาเตนะ อภิสัมพุทธาจากุกาลลานิยากาลณานิอุปาสมายาอภินยายาสัมโพทายานิพพานยาสังวัตติกะตมาจาสาภิกเวมะจิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากุกาลลานิยากาลณานิอุปสมายาอภินยายา สัมโพธายะนิพพานายสังวัตติายเมวะอะริโยอะทังชิโกมะโกเสยถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากรรมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายามสัมมาสติสัมมาสมาธิ อายังโคพิกเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภีสัมพุทธาจักุกาลนิยานากาลนีอุปสมายะอภพินยาสัมโพธยะนิพานายะสังวัตติอีทังโคปานาพิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติทุกขาชาลาปิทุกขา มาลานามปีทุกครั้งโสกปาลิเทว่าทุกขะโทมนุสุปายาซาปีทุกขาอาปีเยหิสัมปโยโคทุกโคปิเยหิวิปโยโคทุกโคยำปดชังคณละเตตัมปิทุกครั้งสังเกตเตนะปัญจุธาปัญจุ ปาทานกขันธาทุกขาอีทางโคปานินาภิกาเวทุกขาสามุทธโยอริยสาจังยายังตันหาโปโนพระภิกานันทิลาค้าคาสาหคา,าตาตัดตัตัดตลาพินันที่นีเซยยะธิทางกามาตันหาภาวตันหา วิภาวตันหาอีทางโคปานาพิกเวทุกขานิโรโทรอริยาสัจจังโยตัสาเยว,วะตันหายะาเสสาวิลาคัตนิโรโทรจาโคปาตินิขโคมุติอนาลโยอีทางโคปานาพิกเวทุกขานิโรโทร ท่คามินีปฏิปทาอริยาสาจัจอยายะเมวะลิโยอัทถังคิโกมาโคเสยัธีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากรรมโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอีทาง อาลยาศาสตร์จันติเมพิกเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจากุงอุทปาทิยานางอุทปาธิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโคปานิทางทุกขังอาลยาศาสตร์จางปาลินปาลินเยียยันติเมพิกเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจากุง อุทปาธิยาังอุทปาธิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตางโคปนิทางทุกครั้งอริยศาสจังปาลินญาติเมพิกเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิยาังอุทปาธิปัญญาอุทปาทิ วิชาอุทัปา,าทิอาโลโกอุทัปา,าทิทางทุกขะสามุตทโยอริยาสาจจันติเมพิกเวปุเพอานานุสุตเตสุธรรมเมสุจักพุงอุทัปา,าทิยานางังอุทัปา,าทิปัญญาอุทัปา,าทิวิชาอุทัปา,าทิอาโลโกอุทัปา,าทิตังโคปานิทางทุกขะส มุททยอาริยศาสจังปาหาตาพันธิเมพิกเวปุเพออน,นุนตสุเตสุรรมเมสุจัดคุงอุทปา,าทิยานังอุทปา,าทิปัญญาอุทปา,าทิวิชาอุทปา,าทิอาโลโกอ,อุทปา,าทิตังโคปานิทางทุกขะมุทโยอาริยศาสจังปานาน่าเฮนันธิเมพิกเว ภูเพอนานาโนสุเตสุธรรมเมสุจากคุงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิอิทังทุกขะนิโรโธอริยาสาจัจสีิเมพิกเวปุเพอนานาโนสุเตสุธรรมเมสุจากคุง จักคุงอุทปาธิยานางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโคปานิทางทุกขะนิโรโธอริยาศา,าสานศาสิกะตันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาธิยานาง อุทปา,าธิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปา,าธิอาโลโกอุทปา,าธิอิทางทุกขะนิโรธาคามินีปฏิปทาอริยาสาัจจันติเมพิกเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมมสุจากุงอุทปา,าธิญาณังอุทปา,าธิปัญญาอุทปาทิววชาอุทปา,าธิอาโลโก อุทปาทิตังโคปนิทางทุกขานิโรธะคามินีปฏิปทาอริยสัจจังพาเวตพันติเมพิกเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทางทุกขะ นิโลธะคามินปฏิปทาอาริยาสหจังภาวิตันติเมพิกเวปุเคอนาโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุธปาธิยานังอุธปาธิปัญญาอุธปาธิวิชาอุธปาธิอาโลโกอุธปาธิยาวะ กิวันจะมีพิกเวอิเมสุจตูสุอาลิยาสัชเชเอวันติปรลิวัตังทวาทะสากาลังยถาภูตังยานาัสสนังนาวิสุทธังอโหสิเนวตาหังพิกเวสะเทวาเกโลกเกสะมะเกสะพมมามะเก สัตสม,มณพามนิยาปชายะสะเทวานุสายะอนุตตลังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจายาสิงจะยะโตจะโคเมพิกเวอิเมสุจะตูสุอริยาศาสเจสุเอวันติปะลิวัตตังทาวาทาสากาลังยะถาภูตัง ยานาทัสศนังว ah ah ิสุทังอโหสิอัาหังพิกเวสเทวะเกโลเกสมมาลเกสัพามะเกสาสสามณพนาภามานิยาปัายาสเทวามนุสายะอนุตตลังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญญาสิงยานันจะปาเมทัสสนังอุทุปาทิ กุปปาเมวิสุติอายะมันติมาจาตินทิธานิปุนภาะาโวติอิทัมาโวจวาาาาะภะคะวัตัตมะนาปัญจวัคคิยาภิกขุภะคะวะโตภา,าสิตังอพินันทุงอิรัศมิจจะปานเวยากณานาศัสนิกัญญามานีอายสมัตโตโกนทันยสะ วิลาชังวีตามาลังรรมาจากคุงอุทปาทิยังจิจิสมุทยาธรรมมังสัพพันตังนิโรธธรรมมันติปวัติเตจะพภักวาธรรมาจากเกภุมิมาเทวาสัตธมนุสาเวสุงเอตามภะกวาตาภาลานสิยังอิสิปตเนมีฆาทาเยอนุตาลัง ธรรมาจากกลางปะวัติตังอปาติวัติยังสมาเนนาวาภามเนาวาวาเมลวานาภุมมุนาวาเกนจิวาโลกสมีติภุมมานังเทวานางังสัตทังสุตตาวาจตุมหาราชิกาเทวาสัตถมนุษาเวสุงจตุมหาราชิกานัง เทวานางสัตว์ทางสุตตะวาตาวติงสาเทวาสัตรมนุสสาเวสุงตาวติงสานางเทวานางสุตทางสุตตวายามาเทวาสัตรมนุสสาเวสุงยามมานางเทวานางสัตว์ทางสุตตะวาตุสิตาเทวาสัตรมนุสสาเวสุง ตุศีตนานังเทวานางสัตทางสุตตะวา,น,น,า,ะา,น,าวนิมมานาลตีเทวาสัธมนุสสาเวสุงนิมมานาลตีนางเทวานางสุตทางสุตตะวา,า,าปารนิมมิตวาวะสวัตตีเทวาสัธมนุสสาเวสุงปารนิมมิตาวะสาวัตตีนางเทวานางสัตทาง สุตตวาพัมมากายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสสงเอตมัมภควตาภาลานาสิยังอิสิปตนีมิฆาทเยอ,อนุตัลังคามจักกังปวัตติตังอปติวัตติยังสมเนนาวาพัมมเนนวาเทเวนาวามาเลนาวาพามมุนาวาเกนจิวาโลกสมนติ อิตหะเตนะขะเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพัมมะโลกาสะโทอภูขจิอายันจัทสสะสะหาสีโลกาธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปเวทิอัปะมานจัโอลาโลโอภาโสโลเก ปาหุระโหสิอาติกรมเมวะเทวานังเทวานุภาวัางอะทโหภัควาอุทานังอุทาเนีสิัญญาสิวตัตโพโกนทันโยัญญาสิวตัตโพโกนทันโยติอิติทิหังอายสมาโตโกนทันยสะยสัญญาโกน ทันโยเตวะมะนามังอะโหสิี